ประกวดทำของเล่น RECYCLE น่าสนใจ ต้องหาข้อมูลก่อน ขยะพลาสติก RECYCLE ได้เหรอ ได้การแล้ว เริ่มออกแบบ เตรียมถัง RECYCLE แล้วก็ไปหาพลาสติกกัน ผมไปข้างนอกก่อนนะครับ อันนี้ก็น่าจะใช่ อันนี้ก็ใช่ นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ นี่ก็ด้วย แล้วก็ลงมือทำ
ทำอะไรอยู่น่ะ
จรวด RECYCLE ครับ
จรวดทำจากพลาสติก RECYCLE เหรอ แต่ลูกยังอ่านข้อมูลไม่ครบนะ
พลาสติกมีทั้งแบบ RECYCLE ได้ แล้วก็ RECYCLE ไม่ได้เหรอ
และถ้าลูกดูข้อมูลต่อจะรู้ว่าขยะ RECYCLE เอามาทำอะไรได้อีกเยอะ อย่างแว่นตาของลูกก็ทำได้นะ
ว้าว อ่านให้ดีตีความให้ได้ ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ